นะคะเนาะ ส่งกุหลาบให้คุณสมเดี่ยวมาแล้วนะคะคุณสมเดี่ยวยินดีต้อนรับนะคะ คุณชมพู่จะไปสอบ จะสอบผ่านไหมคะ คุณชมพู่จะไปสอบจะสอบผ่านไหมคะ คุณชมพู่คะ ไม่รู้ว่าสอบเก็บคะแนนดีแต่ไม่รู้ว่ามีสอบสัมภาษณ์ไหมตอนสอบสัมภาษณ์ต้องระวังนะคะแต่ถ้าสอบเก็บคะแนน คุณชมพู่ทำได้ดี ระดับหนึ่งนะคะเนาะคุณชมพู่ขอบคุณค่ะดอกกุหลาบนะคะ เนาะทำได้ดีระดับหนึ่งแต่ว่าต้องระมัดระวังด้วยว่าคู่แข่งเขาก็แข่งเหมือนกันนะคะ คุณเป็นสัญลักษณ์แก่คุณพุทธมอบดอกกุหลาบมาคุณแม่อ่านไม่ออกบอกชื่อหน่อยคุณอะไรเนาะส่งกุหลาบให้คุณแม่ขอบคุณมาก คุณเมย์วันนี้คนคุยจะทักมาไหมคะโอ้โหขนาดนั้นเลยเลยคะ ถามอย่างนี้ก็ตอบได้เลยนะคะคุณเมย์วันนี้คนคุยจะทักมาไหมคะ